สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Automax นะคะ วันนี้ลูกค้า Civic ค่ะ มาใช้บริการเป็น ล้อ FC ตัว EL นะคะ ลูกค้าท่านเมื่อกี้เปลี่ยนจาก EL เป็น E แต่ลูกค้าท่านนี้เปลี่ยนจากตัว E เป็น EL นะคะ นี่สีแบบออกเทาๆรมดำนะคะ สวยเลย ตัวนี้ค่ะติดอยู่กับยางดันลอปนะคะ สเปคเขาจะอยู่ที่ 215 55 16 ค่ะ สเปคเดิมโรงงานเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นยางปี 20 เลยนะคะ โอ้กริบกริบตัวนี้จะเป็นยางป้ายแดงนะคะ มีตุ่มด้วย ถ้าลูกค้า Civic FB F หรือ FB Boy หรือ FD Dog เนี่ย สนใจล้อตัวใหม่ๆ ก็สามารถยังใส่ได้อยู่นะคะ เพราะว่าสเปคเขาจะยังคงที่เหมือนเดิมอยู่ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ใต้ล่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทันใจ ส่วนท่านใดที่สนใจเป็นล้อรุ่นอื่นนะคะร้านเรามีทุกรุ่นเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ นี่อันนี้เราจะเช็ดยางนะคะ บริการให้เป็นอย่างดีนะคะร้านเรา สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วย Civic ตัว E มาเปลี่ยนเป็นตัว EL ค่ะ สวยมาก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ